เอ้ยอ้าว เชี่ยไปไหนกันมาวะเนี่ย โอเคครับก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel TARO Studio แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม GTA TARO ออนไลน์กันอีกแล้วนะครับ มาถึง part ที่ 3 แล้วตอนนี้ นะครับ part ก่อนหน้านี้เราก็ไปบวกปืนมาครับตอนนี้ปืนเรานี่แรงมาก นะฮะยิงทีเดียวตายทดสอบมาใน part ที่แล้วแล้วนะครับ ได้วันนี้เราจะไปลองเปิดศึก กับศัตรู กับคู่อริของเรานะครับคู่อริของเรานี่อยู่แก๊งใกล้ๆเลยนะขี่รถออกมา ผ่านไปถนนสายนี้เลี้ยวขวาเจอเลยนะครับคู่อริของเรานี่ไอ้นี่นะไอ้นี่ไอ้สีม่วงๆเนี่ยเราจะตามหาตัวมันมันทำเราไว้เยอะไอ้นี่ นะโอเค ไอ้บ้าเอ้ยแกอยู่ไหน บอกมาเดี๋ยวนี้แกอยู่ไหน คนอื่นก็ได้วะ โอเคไม่เป็นไร หาคนอื่นก่อน เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเห็นมันไหมเนี่ยไอ้บ้านี่แหละเอามันเลย แกขับรถภาษาอะไรภาษาติ๊กใช่ไหมบ้าเอ้ยแกขับรถเบียดรถฉันไอ้เวน มึงลงมานี่ลูกซองสาดแม่งเลย ไอ้เวนเอ้ยมันขับรถบ้าจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยนั่นไงคู่อริเราเจอแล้วไอ้นี่แหละกูจำหน้ามึงได้ เดี๋ยวมึงเจอกู นั่นแหละเพื่อนยิงมาดิ เอาแม่งตายแล้วว่ะ เฮ้ยเชี่ยกูขับรถชนมันตาย อย่านะเว้ย ปืนกูบวกมาแล้ว ไหนปืนของมันวะ ไม่ใช่นี่ปืนของเพื่อนเรา โหบ้าเอ้ยศพอนาถจริงๆให้ตายสิเพื่อน ดูกระชาไหม นายต้องเพิ่มเลือดแล้วนะ สีม่วง มัน สีม่วงมันเอ้านั่นไงมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนเพื่อน มึงไม่มองเลยมันอยู่ข้างบนเนี่ย มึงเห็นไหมเนี่ยมันอยู่ข้างบนเนี่ยนี่ไงนี่ไงเป็นไงปืนกูบวกมากูบอกมึงแล้ว ฮะ ไอ้เชี่ยนี่มันฉลาดนะไอ้เนี่ยผมจะบอกให้ มันเล่นแบบเอาแต่ได้เปรียบอย่างเดียวเลยมันไม่ยอมเสียเปรียบเราเอาง่ายๆ เนี่ยตอนนี้เอ้ยทำไมเก็บปืน M16 ไม่ได้วะไม่เห็นมี M16 เลย เชี่ยถอยก่อนถอยก่อนพวกถอยก่อน เราต้องกลับไปรับเพื่อนก่อนนะครับตอนนี้ บ้าจริงบ้าจริง มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วเวยเอ้ยกลับไปหาเพื่อนก่อนตอนนี้ ทาดา เดี๋ยวเพื่อนเราอยู่ฐาน แป๊บซี่ ไอเดียมันอยู่ฐานน่ะให้ตายเถอะ เฮ้ยคันนี้รถเราใช่ไหมเนี่ย เปลี่ยนคันก่อน รถใช้แล้วต้องเอากลับฐานด้วยนะครับเดี๋ยวไม่มีรถขับ นะ บ้าจริง เอาละต้องกลับไปรับเพื่อนก่อน เพื่อนเราแม่งโดนสอยตายแม่งไม่มองอะไรเลย มานี่ อ้าวไอเดีย มึงพับจอทำไมเนี่ยโอ้โห กูกำลังถ่ายคลิปเอ้ยแม่งมาแล้ว ไอ้เหี้ยโอ้โหกูจะไหวเหรอเนี่ยคนเดียวเนี่ย บ้าเลยบ้าจริงโอ้โหเป็นไง ปืนกูบวกมาเว้ย <laughs> อย่าเฟี้ยวไอ้สัตว์นี่รถมึงใช่ไหมนี่รถมึงใช่ไหมทุบรถแม่งเลย นี่ทุบรถแม่งเลย มึงเฟี้ยวเหรอฮะ มึงเฟี้ยวเหรอฮะมึงเฟี้ยวเหรอ มึงเฟี้ยวมากใช่ไหมมึงเฟี้ยวมากใช่ไหมฮะ ทุบรถแม่งเลย ตีรถแม่งด้วย ตีรถตีรถตีรถนี่ นี่นี่นี่เวรเอ้ย ให้ตายสิ ไอ้เวรนั่นมันบ้ามากเลยนะ เพื่อนกูไม่อยู่กูอยู่คนเดียว เฮ้ยเฮ้ยนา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 ยโอ้โหไอ้เวรนั่นแม่งมีรถส่วนตัว รวยแล้วยังมาอยู่แก๊งนี้อีกแม่งเลเวล10แล้วไอ้เหี้ยนี่ไอ้เมื่อกี้ เราเพิ่งเล่นเราเพิ่งเลเวล2นะครับเราต้อง ทำงานหาเงินอดมื้อกินมื้อ นะฮะ เฮ้ย นี่มันจะบ่ายหนึ่งแล้วนี่หว่าถ้าเกิดเวลาบ่ายหนึ่งเนี่ยก็คือทุกๆชั่วโมงเนี่ยเราสามารถไป สวดมนต์ไหว้พระกับพระในวัดได้นะครับคือใครได้ดู part นี้ที่หนึ่งจะรู้เลยว่า ดีมากสวดมนต์ไหว้พระผมได้เงินมาตั้ง 9,000 เดี๋ยวขอฝากเงินก่อนนะครับตอนนี้ ฝากเงินนะ ฝากเงินสัก 6,700 นี่ตอนนี้เงินในบัญชีมี 6,900 แล้วครับ เงินติดตัวมีอยู่83 บาทนะฮะ มันช่างหนักหน่วงนะครับ เอ๊ะนั่นเขาทำภารกิจอะไรนะ เอ้ย ทำ ภารกิจ ส่งยาไหม ไปพร้อมกันแน่ อะไร เสียเวลาอะไร เชื่อใจผม อะไรวะไม่เสียหรอก ไม่เสียหรอกคืออะไรวะ เฮ้ยไอ้บ้านั่นไอ้บ้านั่นบ้าเอ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยโอ้โหแม่งกูกำลังทำภารกิจบ้าจริง โดนยิงนะครับโดนยิงตายห่าคือจุดทำภารกิจเนี่ยจะมีคนยิงนะครับเราต้อง ระวังตัวเอาไว้นะครับ จุดทำภารกิจเนี่ยคนมายิงเยอะ โอ้เงินติดลบ200ถ้าเกิดว่าคุณเงินติดลบ200นะคุณสามารถปลดเงินติดลบได้โดยการพิมพ์ว่าเงินติดลบแบบไม่ต้องทับนะพิมพ์ว่าเงินติดลบเฉยๆเลยเหมือนพูดอะ แล้วแอดแม็กซิมัมเขาจะปลดหนี้ให้นะครับ ทุกคนเลยนะสามารถใช้คำสั่งนี้ได้ ไงพวก ไง มาด้วยกันเปล่าใครอยากซื้อยาบอกนะพร้อมโอน โอเคมันบอกว่าไปก่อนเลย สหายฉันอยากขี่รถนาย เราอยากขี่รถนาย ไอ้บ้าเอ้ยซื้อมาแพงไหมเนี่ย ซื้อมาแพงไหม ไอ้กลวกเอ้ยกูไปด้วยดิไปด้วย ใช้อยู่เดี๋ยวให้ยืมโอ้ ให้ยืมจริงนะ นายซื้อมาเท่าไหร่ โอ้ 4,500,000นะครับรถคันนี้ รถส่วนตัวเราสามารถเรียกมาหาได้ทุกเวลานะครับรถส่วนตัวคันนี้ โอ้คันละ4,500,000เลยนะเช็ดเข้ สวยว่ะ คันนี้สามารถแต่งลายได้ด้วยนะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้บ้านั่นมันไอ้เวรเอ้ย แกชักจะมากเกินไปแล้ว แกชักจะมากโอ้โห เชี่ย เรามากันเยอะกว่าเว้ยเราฆ่ามันได้อยู่แล้วนะ บ้าจริงแม่งอยู่ดีๆแม่งโผล่มาได้ไงวะ แม่งต้องโปรแน่ๆเลย กูรู้แล้วทำไมกูถึงตายไอ้เหี้ยแม่งใช้โปรนะครับ ตอนนี้ไม่มีผู้คุมโปรด้วย ตอนนี้เขานอนกันหมดแล้ว ชิบหาย มึงจะให้กูออกไปเข้าตัวแอดมินไหมเนี่ยกูถ่ายคลิปอยู่เนี่ย โอ้โห เพิ่งได้7 นาทีนะครับ เราต้องรอให้20 นาทีก่อนเดี๋ยวผมออกไปแบนมันเนี่ยตอนนี้ต้องทนไปก่อนเอาละมา เพื่อนเราเอ้ยเพื่อน ไอ้นี่แหละที่มันมีปัญหากับเราเนี่ย ให้ตายสิไอ้บ้าเอ้ยปืนกูบวกนะเว้ยบ้ามันยิงกูตุกตายสิแบบเนี้ย ยิงจนตัวเราโยกนะครับตัวเราก็เลยยิงต่อไม่ได้นะแม่มันช่างแย่มยนนะฮะ บ้าเอ้ยมันยิงจนตัวฉันโยกเลยเพื่อนเอ้ย ถ้าตัวฉันไม่โยกแล้วก็ มันต้องเจอฉันแน่ขึ้นมา ไอ้สีม่วงมันเอาอีกแล้วไอ้คู่อริของเรานั่นแหละ บ้าจริง มันเปรี้ยวมันวอน มันวอนหาเรื่องเองนะ ได้จัดให้ ในเมื่อต้องการอย่างนั้นก็ย่อมได้ มันวอนอีกแล้วอ้าวมันหายไปไหนแล้วเนี่ย ฮะมันหายไปไหนแล้ววะ นี่ก็บ่ายหนึ่งแล้วนะครับครบชั่วโมงแล้วเราสามารถที่จะไปสวดมนต์ไหว้พระได้อีกรอบนะครับ เอาละ ไปสวดมนต์ไหว้พระกันดีกว่าเว้ยเพื่อน คนเล่นอยู่17 คน โอเค ไปสวดมนต์ไหว้พระกันดีกว่านะ ทาดาเรามากับไอ้ทาดานะฮะตอนนี้ ทาดา2549ชื่อนี้ แบบได้ เฮ้ยได้ไงมันนี่ละมันละใช่เลยไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละที่มันยิงฉันโอ้โหบ้าเอ้ยมันปล่อยฮาคิราชันใส่เรา ให้ตายสิไอ้เวรนั่นมันปืนมันแรงกว่าฉันงั้นเหรอ ปืนเราก็ยิงทีเดียวตายนะถ้าเรายิงโดนจุดสำคัญนะครับแต่เมื่อกี้มัน เหตุสุวิสัยนิดหน่อยนะ บ้าจริง โดนฆ่าอีกแล้วกู ให้ตายเถอะ ต้องไปเอาคืน แม่งมันไปสวดมนต์กันนะครับถ้าครบชั่วโมงเนี่ยทุกๆชั่วโมงเขาจะไปสวดมนต์กัน ถ้าเราอยากเจอคนเนี่ยไปที่วัดได้เลยนะเจอแน่นอนนะที่วัดนะ โอ้บ้าจริง ขับรถไปชนเสาได้ไงวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราต้องไปไอ้นี่นะ ไป เข้าวัดนะฮะต้องไปเข้าวัด เอาละ ไป เดี๋ยวโอ้โหเอ็กซ์สปีดเฮ้ย มึงปล้นมานี่หว่าไอ้ทุเรศ มานี่ มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมานี่เลยมึงมันเป็นโจรเป็นโจรถอย มึงเป็นโจรถอยนี่หว่าไอ้สัตว์มึงมันปล้นเดี๋ยว เราต้องผูกมิตรกับเขาเดี๋ยว ไปด้วยไปด้วยเฮ้ยกูไปด้วย กูไปด้วยดิวะ ไม่เอาหน้าให้ฉันไปด้วยเถอะ ฉันอยากไปด้วยอ่ะ ฉันอยากร่วมวิถีโจร กับนาย ได้ไหม ไปด้วย ได้ไหม แค่นี้ ได้ไหม แค่นี้ได้ไหม ไปด้วยไงเราอยากนั่งรถนาย โถเอ้ยเนี่ยเราขับให้เลย เราขับให้ อ้าวเอาไปเลยขับไป เอ้ยดี ขอบใจ โอ้โหได้รถมาแล้วครับเปิดประทุนด้วย ไม่ใช่เปิดประทุนเปิดกระโปรง นะฮะรถคันนี้แจ๋วเลยรถคันนี้แรงนะแรงกว่ารถที่เราขับเยอะเลยเป็นรถส่วนตัวคันละ4.5 ล้าน เหมือนกับไอ้นั่นมันบอกอะไอ้ไฮดรานะครับแม่ไอ้พวกนี้มันรวยกันจริง เมื่อไหร่กูจะเก็บเงินได้4.5 ล้านวะเนี่ย เฮ้ยตำรวจไอ้บ้านั้นมันปล้นมานี่เราต้องขัดขวางตำรวจเอาไว้ โทษโทษโทษ ต้องทำทีเป็นขอโทษตำรวจนะครับ นะฮะ เรายืมรถเข้ามาเราต้องช่วยเขาสัก1 วิก็ยังดีหยุดตำรวจเอาไว้ ไอ้บ้านนั้นมันปล้นนะครับเราเห็นตัวหนังสือบนหัวมันเรารู้เลยว่ามันปล้นมาเอ้า เฮ้ย อะไรวะ อะไรกันเนี่ยนี่มันไม่ทำอะไรนายเลยหรือไง บ้าเอ้ย บ้าจริงยืนอ้วนอยู่ได้ยืนทำหน้าอ้วนอยู่ได้ไอ้บ้านั้น สวดมนต์โอ้ได้มา300ไอ้เหี้ยรอบก่อนได้มา 9,000 รอบนี้ได้300เอ้าตายได้ไงวะเนี่ย เอ้า ไอ้ทาดาตายเฉยเลยไอ้ทาดา โถ่เอ้ยทาดา บ้าจริง เอาละ หลังจากที่เราสวดมนต์ไหว้พระแล้วนะครับ จากนี้เราจะ ไปทำภารกิจนะฮะเพื่อ up level ตอนนี้คือผมได้ EXP มา1แล้วนะ เพราะว่ามันครบชั่วโมงหนึ่งเราจะได้1 EXP นะครับ ทุกๆชั่วโมงเนี่ยเราจะได้ EXP ทีละ1นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะ level up เร็วๆเนี่ยเราต้องรอ6ชั่วโมงเอ้ยถ้าเราจะ level up เร็วๆเนี่ยเราไม่ต้องรอให้ถึง6ชั่วโมง เราไปทำภารกิจเอาก็ได้นะครับ เพราะว่าภารกิจเนี่ย มันจะให้ค่า EXP เราเหมือนกันนะฮะ เนี่ยตรงนี้คือจุดรับภารกิจนะครับ ถ้าคุณไม่รู้คุณ GPS ก็ได้นะ อ่านกระดานบอร์ด ranking อ๋ออ่านกระดานบอร์ดงั้นเหรอได้กระดานบอร์ดมันอยู่ใกล้ๆนะครับ ภารกิจนี้น่าจะได้เงินแล้วก็ชื่อเสียงมันเนี่ย เรียบร้อยครับได้ชื่อเสียง1แล้วก็เงิน300นะครับแม่เห็นไหม ง่ายๆฝากเงินไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเงินหายเดี๋ยวมีคนมาฆ่าเรา ใส่รหัสบัตรนะ1 2 3 4ฝากเงินนะ 3,100 โอเคเฮ้ยเงินฝากมี 10,000 บาทแล้วเว้ย ดี เฮ้ยดีครับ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  ดีครับ ดีครับพี่ ขอเงินได้ไหม โอ้โห 50,000 โอ้ กราบแทบส้นตีน กราบแทบส้นตีนเลยแบบนี้ โอ้โห ได้มา 250,000 เย็ดเค ผมจะจำ ชื่อพี่ไว้ ฮะไปไหน อะไรมานี่ ชอบมึงว่ะกวนตีนดีอ้าว โอ้โหให้ทิป โอ้โห กูกราบตีนเลยแบบนี้ กราบ แถมเลีย เล็บขบ <laughs> 10อายุเท่าไหร่ดีวะ16ครับ อายุ16นะครับแม่ พี่กูอ้าว เนี่ย <laughs> ซะงั้น โอ้โหไอ้เหี้ยนี่มึงอายุ14แล้วเนี่ย14ก็ม.2อะเดผมชื่อโยนะ ผมชื่อ2ชื่อ2ครับ <laughs> อ๋อไอ้2เฮ้ย <laughs> ไอ้2เราคือไอ้2เองใช่แล้วโอ้ได้เงินมา900,000เชี่ย ไม่ให้เราเงินให้เงินเรามา900,000 ไม่ใช่ครับ เฮ้ยเดี๋ยวระเบิดโอเวน ห้ามเห็นเราระเบิดครับ เกือบแล้วเกือบเด้งแล้วไงมึง ชิมหายตอนนี้เรามีเงินแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปฝากธนาคารก่อนดีกว่านะครับ โอ้ย เงินเน้นๆ ฝากธนาคารก่อน1 2 3 4ฝากเงินนะครับหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน 900,000โอ้โหเงินฝากตอนนี้มี 910,000นะครับ รู้ไหมว่าดอกเบี้ยจะได้เท่าไหร่ดอกเบี้ยต่อชั่วโมงเนี่ยได้หนักแน่นอนนะผมจะบอกให้ ดอกเบี้ยแต่ละชั่วโมง นะไปไหนโอ้โห เราต้องไปกับเขาหน่อยนะ ไปเลยครับ โยใช่ไหม โยใช่ไหม ชื่อโยนะครับคนนี้ ใช่โอเค <laughs> ตอนนี้เรามีเสียแล้วเราอยู่กับเสียนะครับอยู่กับน้องโย อายุ14นะน่าจะม.2 นะคนนี้ โอ้โหไอ้คู่อริเราเนี่ยมันกลายมาเป็นคนดีแล้วเนี่ย เพื่อนกูเย็ด เสียโยบอกอย่าเพื่อนกูคำเดียวจบเลยไม่กล้ายิงอีกเลยนะครับไอ้คู่อริเราเนี่ย ไอ้แท็กซี่ใช่ไหมมันชื่อว่าแท็กซี่ใช่ไหมเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย เป็นไงเยสเราอยู่กับขาใหญ่เว้ย <laughs> Not Lock XD นะครับแหมขาใหญ่จะไปไหนก็ได้นะไปกับขาใหญ่นี่สบาย เราต้องเป็นลูกมือ เดี๋ยว เป็นลูกน้องให้ โย เดี๋ยวเป็นลูกน้องให้นะ คอยยิงคอยยิง <laughs> สวดมนต์เอ้าเราสวดไปแล้วนี่หว่า สวดไปเมื่อกี้เองสวดไป โอ้สวดไปเมื่อกี้เนี่ย มาจริงโอ้เขาพาเรามาสวดมนต์ด้วยนะครับบริการอย่างดีเลยนะเนี่ยคนนี้ อ๋อ อยากเลเวลขึ้นเนี่ยโอ้โห เลเวล2อยู่เลย อยากทำภารกิจ กด G บนรถด้วยนี่รถส่วนตัวนี่เขาเรียกมาได้เลยนะคนนี้เนี่ยเขามีรถส่วนตัวนะครับ ไป พาไปหน่อย หรือจะไปด้วย ไปด้วยดีกว่า ค่อยไปทำ ภารกิจ ดีเลย เดี๋ยวขุดแร่ เอาละครับเดี๋ยวเรามาขุดแร่กันต่อดีกว่านะครับจาก part ที่แล้ว กะจะทำภารกิจนะเนี่ยเฮ้ยเงินไม่พอ เฮ้ยขอเงินขอเงิน <laughs> โยโยโย โยขอเงิน ซื้อจอบ โอ้โห อย่าทำหน้างั้นสิ โอ้โห สุดยอด โอ้ยได้มา100,000 <laughs> เฮียแค่ไม่ควักเงินให้แบบว่า โอ้เข้าใจดีจริงๆครับ โอ้ให้เรามาตั้ง100,000นะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ แบบนี้แหลมเลย แสดงว่าเรามีเงินอยู่ล้านหนึ่งแล้วดิเงี้ย เฮ้ย แต่ว่าถ้าครบชั่วโมงเราก็ได้ point แล้วดิใช่ไหม เดี๋ยวเราเช็ค point ก่อนนะครับ มีกี่ point มี 95 point นะครับ อันนี้คือ point ที่แจกฟรีนะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่สมาชิกเอ้ยทุยเราไม่ใช่ <laughs> สมาชิกซะงั้น เราไม่ใช่สมาชิก VIP นะครับ เราก็เลยได้ point น้อยนะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นสมาชิก VIP เราจะได้ point เพิ่มชั่วโมงละ 100 นะครับ VIP 1 นะ VIP ระดับ 2 เนี่ยได้ชั่วโมงละ 300 แถมกับ point ฟรีประมาณ สุ่มมันจะสุ่ม point ฟรีให้นะครับ เดี๋ยวเราจะซื้อจอบทองนะครับวันนี้ เอาละ point เหลือเท่าไหร่ point เหลือ 45 นะครับ จอบทองใช้ point ซื้อนะครับ จอบทองนี่มันจะขุดเร็วนะครับท่านผู้ชม มันจะขุดปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยนะ เอาละมา เราจะมาขุดแร่กัน เรียบร้อย โจะโจะ โจะโจะขุดเร็วขึ้นนะครับ เนี่ยแป๊บเดียวขุดกดปึ๊บปั๊บขึ้นเลย เนี่ยเห็นไหม ปั๊บ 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 ท่านผู้ชมบางคนยังไม่รู้นะ วิธีมาเหมืองแร่เนี่ย มาได้ง่ายๆนะ วิธีมาด้วยรถรับส่งเนี่ย คือมันจะไม่ได้ปืนน่ะ มันจะเอาปืนมาไม่ได้นะครับ ถ้ามาด้วยรถรับส่ง มันจะยึดปืนเราไปหมดเลย นะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเนี่ย วิธีมาด้วยรถรับส่งเนี่ยมาตรงนี้แหละ เราเดินเข้าไปตรงนั้นได้เลย ไปเหมืองแร่ ไปเกาะเสม็ดนะครับ เนี่ยเราสามารถมาได้เลย อยู่ใกล้ๆที่ทำภารกิจด้วย เนี่ยที่ทำภารกิจอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมารับภารกิจสิ วันนี้เดี๋ยวเรามาทำภารกิจทำ quest ให้เลเวล3ดีกว่าว่ะ เนี่ยนี่ก็รถของเรานะเนี่ยคันนี้เนี่ยเปิดประทุนหน้าเนี่ยจำได้เลยนะฮะ รถเราแน่นอนดวลเกิน10 ครั้ง เราสามารถเปลี่ยนภารกิจได้เรื่อยๆนะครับ เราจะเอาภารกิจส่งจดหมายกับส่งยา ภารกิจ ATM ใช้บริการ ATM ตอนนี้ได้รับภารกิจ ใช้บริการ ATM นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะใช้บริการ ATM แล้วกัน นี่ครับได้ชื่อเสียงมา3ได้เงิน120เดี๋ยวฝากเงินก่อนแล้วกันนะครับ ฝากสัก 99,800 กลายเป็นล้านหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ ยอดเงินในบัญชีมี1ล้านนะครับ โอ้โห สุดยอด รวยเลยกูรวยเลยนะ แบบนี้กูรวยเลย มาทำภารกิจกันดีกว่า เฮ้ยทำไมรับภารกิจไม่ได้เลยวะ โอ้โห งั้นเดี๋ยวเอาไว้ part หน้าแล้วกันนะ ตอนนี้ยังเลเวล2อยู่เลย โอ้ยังไม่เลเวล3เดี๋ยวไปหาเสียโยก่อน part นี้เราได้รู้จักเสี่ยโยนะทำให้เรามีวันนี้ได้ ไอ้นี่กูยังไม่เอาติ๊กไอ้นี่ออกอีกแล้วเนี่ย ติ๊กมาเหมืองเนี่ย โอเค เอาละฮะท่านผู้ชมสำหรับ part นี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ มาถึงช่วงท้ายรายการแล้ว ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ถูกใจเพื่อรับชม เอ้ยไม่ใช่ อย่าลืมกดถูกใจ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ <laughs> แม่งกูพูดโคตรงงเนี่ย เอาละวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมทุกท่านไว้พบกันใหม่ part หน้านะครับ บ๊ายบาย ไปละ